สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2020 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ 1,698.16 ราคาย่อตัวแต่ระดับต่ำสุดบริเวณ 1,691 ถือว่าไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่ราคาขยับระดิดตัวขึ้น ทดสอบระดับสูงสุดได้เพียง 1,711.03 ซึ่งไม่สามารถทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าได้เช่นกัน ราคามีการอ่อนตัวลงมาปิดตลาดบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ บวกเล็กน้อยหรือทรงตัวเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าประมาณ 2.86 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้ราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบคล้ายวันนี้ แต่ยังคงทรงตัวเหนือบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ราคาทองคำวันนี้ปิดตลาดในแดนบวกได้รับแรงหนุนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลง หลังจากมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ทั่วไปของสหรัฐ มีการดิ่งลง 0.8% ในเดือนเมษายน ถือว่าเป็นการดิ่งลงมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมของปี 2008 ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานดิ่งลง 0.4% ในเดือนเมษายน ซึ่งทรุดตัวลงมากที่สุดนับตั้งแต่มีการบันทึกข้อมูลในปี 1957 แม้ว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงจาก ตลาดหุ้นสหรัฐและความวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอก 2 เมื่อผอ.สถาบันภูมิแพ้โรคติดต่อแห่งชาติของสหรัฐออกมาเตือนว่าการเปิดเมืองและเปิดเศรษฐกิจเร็วเกินไปจะเพิ่มความเสี่ยงเกี่ยวกับการระบาดรอบ 2 รวมทั้งอาจจะเกิดการระบาดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและกดดันการเคลื่อนไหวหรือการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัดเมื่อบรรดาเราเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดออกมาแสดงท่าทีว่าไม่สนับสนุนให้เฟดใช้นโยบายการเงินในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยติดลบ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐระดับสูงไม่ว่าจะเป็นชาลส์ อีเวนประธานเฟดชิคาโก โรเบิร์ตแคปแลนประธานเฟดดัลลัส เจมส์บูลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์รวมทั้งนายนีแคสคาลีประธานเฟดมินาโปลิสต่างมีการคัดค้าน แนวคิดการใช้นโยบายการเงินแบบติดลบแม้ว่าตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะออกมาทวิตข้อความต้องการให้เฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ลงสู่ระดับติดลบก็ตาม แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำ ยังคงถูกลดความน่าสนใจลงและอาจจะกลับไปกระตุ้นดอลลาร์สหรัฐให้มีทิศทางแข็งค่าขึ้น อย่างไรก็ตามยังคงแนะนำนักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำดอลลาร์ โดยคืนนี้จะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ซึ่งเป็นเงินเฟ้อทางด้านการผลิต และจับตาถ้อยแถลงของนายโจโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งอาจจะเห็นท่าทีเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของภาพรวมการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่วันนี้กองทุนทองคำ SPDR Gold Trust ถือทองคำเพิ่ม 2.596 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 1,083.662 ตัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนจากความวิตกกังวลว่าการระบาดกลับมารอบ 2 ของไวรัสโควิด -19 อาจจะยังคงเกิดขึ้นได้ หลังจากจีนและเกาหลีใต้มีการเปิดเมืองและเริ่มพบการระบาดระลอก 2 ขณะที่ผู้อำนวยการสถาบันภูมิแพ้และโรคติดต่อของสหรัฐออกมาเตือนรัฐต่างๆว่าจะเผชิญกับผลกระทบร้ายแรงตามมาหากเปิดเศรษฐกิจก่อนเวลาอันควร ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าการระบาดระลอก 2 ในสหรัฐจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ ซึ่งความวิตกกังวลดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และสร้างความวิตกกังวลว่าหากการระบาดระลอก 2 เกิดขึ้นจริง ผลกระทบทางเศรษฐกิจอาจจะสูงกว่าการระบาดระลอก 1 และอาจจะยาวนานกว่าด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามในส่วนของทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากความหวังว่าจะเกิดการทดลองยาต้านไวรัสโควิด -19 และประสิทธิภาพของยาน่าจะมีทิศทางที่ดีหรือเป็นบวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งแนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 บรรเทาเบาบางลง และมีความหวังว่าหากค้นพบยาต้านที่มีประสิทธิภาพจริง จะสามารถทำให้การระบาดของไวรัสโควิด -19 ยุติลงและเศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นได้อีกครั้ง ทั้งนี้ในส่วนของ WHO มีการคาดการณ์ว่ายาต้านไวรัสหลายตัวรวมทั้งแรมเดียซีเวียที่มีการร่วมทดลองกับบริษัทและสถาบันต่างๆทั่วโลกมีผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ซึ่งการออกมาแสดงท่าทีในลักษณะดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าองค์การอนามัยโลกมีความพึงพอใจและมีความหวังว่าอาจจะได้ยาต้านไวรัสโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพในระยะเวลาอันใกล้ อย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนพยุงไว้หลังจากความผันผวนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐยังคงมีความผันผวนและยังคงมีความวิตกกังวลต่อการระบาดระลอก 2 ของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยวันนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับฐานหรืออ่อนตัวลง 457.21 จุด หรือว่า 1.89% S&P 500 ร่วงลง 2.05% หรือมีการปรับฐานลงประมาณ 60.20 จุด ขณะที่ NASDAQ มีการปรับตัวลดลงประมาณ 2.06% หรือปรับตัวลดลง 189.79 จุด ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและแนวโน้มของทิศทางราคาทองคำทางนี้ราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบรูปแบบสามเหลี่ยมที่แคบลงหรือเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมรูปลิ่มเหมือนเดิมแต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าการที่ราคาทองคำสามารถกลับ มายืนเหนือโซนแนวรับย่อยบริเวณ 1,690 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ทำให้เกิดการ rebound และเกิดการดีดตัวขึ้นแต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำวันนี้ยังไม่ผ่านแนวต้านย่อยบริเวณ 1,712 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทำให้ราคามีการย่อหรือมีการปรับฐานลงแต่ยังสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อในระยะสั้นที่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี อย่างไรแล้วก็ตามจะเห็นว่ากรอบหรือ channel แนวรับย่อยด้านล่างจะมีลักษณะของการเฉียงขึ้นหากราคาย่อหรือปรับฐานลงมาอาจจับตาดูโซนแนวรับบริเวณ 1,695 ถึง 1,690 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากไม่หลุดระดับดังกล่าวอาจเข้าซื้อบางส่วนแต่หากหลุดลงมาใช้แนวรับสำคัญในโซน 1,683 ถึง 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณา ซึ่งหากราคายังไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าวยังสามารถถือสถานะซื้อและแนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างและมีลุ้นที่ราคาจะขยับหรือดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านด้านบน อย่างไรก็ตามอาจจับตาดูว่าราคาขยับและดีดตัวขึ้นจะผ่านในส่วนของโซนแนวต้านบริเวณ 1,712 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หรือไม่เนื่องจากวันจันทร์ราคาทดสอบระดับดังกล่าวครั้งหนึ่งและวันอังคาร ราคาทดสอบระดับดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งยังไม่ผ่านหากนักลงทุนรับความเสี่ยงได้น้อยอาจแบ่งขายทำกำไรบางส่วนแต่หากราคาผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่โซนแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,717 และ 1,723 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทางนี้หากราคาไม่ผ่านอาจเกิดแรงขายทำกำไรสลับออกมาในระดับที่สูงขึ้นดังนั้นยังคงแนะนำให้ทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบเดิมจนกว่าราคาจะทะลุกรอบแนวต้านด้านใดด้านหนึ่งและน่าจะเห็นทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่มากขึ้นกว่านี้ ในส่วนของวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้และขอให้โชคดีในการลงทุนขอบคุณครับสวัสดีครับ